ในคลิปนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนโรงเรียนภาษา การเข้าโรงเรียนภาษาในเดนมาร์กหรือ Sprogskole i Danmark ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะพอเราได้ CPR ปุ๊บเนี่ย kommune ที่เขาดูแลเราเขาภายใน1เดือนเนี่ยตามกฎหมายแล้วเขาจะต้อง แจ้งเรื่องไปที่ Sprogskole หรือโรงเรียนภาษา แล้วโรงเรียนภาษาจะติดต่อเราเพื่อให้เราไปลงทะเบียนเรียนแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็จัดระดับว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนในหลักสูตรไหนเนาะ ทีนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีการสอบสมัยนั้นเราจำไม่ได้ว่ามันมีการสอบจัดระดับ รู้สึกว่าเขาจะดูแค่พื้นเพความรู้การศึกษาที่ประเทศไทยว่าเราอะเรียนจบอะไรมาเนาะแล้วก็จัดลำดับให้เราว่าเป็น dansk 1 dansk 2 dansk 3เดี๋ยวจะอธิบาย dansk 1 dansk 2 dansk 3อีกทีหนึ่งเนาะทีนี้เนี่ย ไอการเรียนนี่เขาเรียกว่า Dansk Undervisning for Voksne Udlændinge ในเดนมาร์กเนาะเขาก็จะจัดให้ฟรีเลย แล้วเขาจะให้เราเรียนฟรี 5 ปีสูงสุดนะ แต่ถ้าเราเรียนไม่จบภายใน 5 ปี เราก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเอง แต่โรงเรียนเนี่ยเขาจะจัดหลักสูตรให้เราจบภายใน 3 ปี แต่อย่างไรก็ตาม เราไม่จำเป็นต้องไปตามหลักสูตรนะประเทศเดนมาร์กเขาค่อนข้างยืดหยุ่น เราสามารถที่จะเรียนเองเอาให้เก่งเลย แล้วก็ขอไปสอบรัดโมดูลได้ แล้วเราก็จะจบเร็วกว่าปกติ อย่างเราใช้เวลาเรียนเนี่ยสอบจบภายใน 1 ปีครึ่ง เนื้อหาที่จะเรียนเนี่ยเขาจะโฟกัสเรื่องอะไร เขาจะโฟกัสในเรื่องของ การใช้ภาษาเดนมาร์กในชีวิตประจำวัน นะ แล้วก็โฟกัสเรื่องตลาดแรงงาน สังคมเดนมาร์ก วัฒนธรรมเดนมาร์ก วัตถุประสงค์คือเขาต้องการที่จะให้เราได้ภาษาดีพอที่จะเอาไปใช้ชีวิตในเดนมาร์ก เอาไปเรียนต่อ แล้วก็ที่สำคัญคือเอาไปทำงานได้ หรือเอาไปบูรณาการตัวเองด้านอื่นๆ อย่างเช่น เป็นอาสาสมัครทำงานให้เดนมาร์ก หรือว่าการมีส่วนร่วมในสังคมเดนมาร์กแบบ active เนาะ โอเค หลักสูตรแต่ละหลักสูตรมันจะแบ่งเป็น 3 หลักสูตรเนาะเป็นระดับ 3 ระดับ ระดับต่ำระดับกลางระดับสูง ซึ่งมันจะเรียกว่า Dansk Uddannelse 1 2 3 หรือ DU 1 DU 2 DU 3 DU 1สำหรับใคร DU 1เนี่ยสำหรับคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มาจากประเทศไทยนะเป็นคนที่มีไม่ได้จบสูงมา แล้วก็เป็นคนที่ยังไม่รู้อักษร ภาษาเดนมาร์กหรือภาษาอังกฤษเลยเนาะอันนี้คือจะจัดอยู่ใน DU 1อันที่2 DU 2 Dansk Uddannelse 2เนี่ยมันจะเป็น คนที่มีการศึกษามาบ้างในระดับสั้นๆ ที่ประเทศไทย อันที่ 3 Dansk Uddannelse 3เนี่ยมันจะเป็นคนที่มีการศึกษาระดับกลางระดับสูงมาจากประเทศไทย เช่นอาจจะจบอาชีวะหรือว่าอาจจะจบปริญญามา แล้วก็คนที่มีความรู้ภาษาอังกฤษมาก่อน หรือภาษาอื่นๆ ที่จะทำให้เราเรียนภาษาเดนมาร์กได้ดีขึ้นเนี่ยก็จะจัดอยู่ในระดับนี้ด้วย ทีนี้ข้อดีของการอยู่ DU 3คือมันสามารถที่จะเอาไปเรียนต่อได้นะมันเป็นตัวให้เราไปสมัครเรียนอื่นสาขาอื่นๆได้อย่างเช่นสาขาผู้ช่วยพยาบาลนะเราไม่สามารถเข้าสาขาพยาบาลได้โดยตรง เราต้องไปเรียนเอกบางเอกเป็นหน่วยวิชามาเพิ่มเติมเนาะทีนี้ เวลาที่เราไปเรียนอ่ะมันจะบรรยากาศมันจะเป็นตึกใหญ่ๆหน่อยเนาะมันก็จะมีหลายชั้น มันก็จะเป็นห้องเรียนแยกออกไปมีนักเรียนจากนานาชาติเลยหลายชาติหลายประเทศนะเป็นคนต่างชาติทั้งหมดเขาก็มีเป็นห้องๆเนาะเราก็ถูกจัดให้อยู่ตามห้องต่างๆ ห้องต่างๆ ตามแต่ละคลาสของเราแต่ละหลักสูตรแล้วก็แต่ละโมดูลว่าเราอยู่โมดูลไหนแล้วเนาะก็แยกออกไปมันบรรยากาศจะเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็จะได้เพื่อนไปที่นู่นเนี่ยมันก็มีเพื่อนคุยมีคนไทยมีคนอื่นๆ มันก็สนุกดีเนาะ ทีนี้ระยะเวลาการเรียนลักษณะของการเรียนมันจะเป็นเรียนพาร์ทไทม์นะมันไม่ได้เรียนเต็มเวลา แล้วเราสามารถที่จะเลือกเรียนได้นะไปคุยกับโรงเรียนเอา ว่าเราจะเรียนภาคค่ำถ้าบางคนทำงานไปด้วยเนาะไม่สะดวกก็ไปยืดหยุ่นเวลาว่าเวลาไหนสะดวกสุด ก็คือมีภาคเช้า ภาคบ่ายภาคค่ำเนาะแล้วก็มีภาคเสาร์อาทิตย์ด้วยหรือเรียนออนไลน์ไปเลยเนาะแล้วก็กี่ชั่วโมงต่อวันไม่กี่ชั่วโมงประมาณ 3 ชั่วโมงต่อวัน ตอนนั้นเราก็จำไม่ได้ว่ากี่ชั่วโมงเนาะประมาณเรารู้สึกว่าเราจะเรียนภาคเช้าเนาะขึ้นรถบัสไปตั้งแต่เช้า แล้วก็กลับประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละก็คือประมาณ 3 ชั่วโมงเท่านั้นเองที่เราไปเรียนแล้วก็ไปนั่งเรียนร่วมกับต่างชาติอื่นๆ เราตอนนั้นไม่มีรถเนาะเราต้องนั่งรถบัสไปเรียน แล้วเราก็มีความสุขมากเลยกับการนั่งรถบัสแล้วก็ฝึกภาษาไปด้วยเนาะเวลาเห็นธรรมชาติรายทางเราก็ชื่นชมแล้วก็ฝึกเขียนภาษาเดนมาร์กไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วย แต่ผิดหวังมากเมื่อมาถึงโรงเรียนก็คือว่านักเรียนหลาย ๆ คนนะไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็พูดออกนอกเรื่อง ถามไปออกนอกเรื่องแล้วก็มีการพักเบรกบ่อยมากเลย มันจึงทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียเวลานั่งรถมาเรียนหลายชั่วโมงเสียเวลากับการต้องแต่งตัวมาเรียน แล้วก็ไปนั่งไม่ได้อะไร แล้วก็มีแต่ไปพัก เราก็เลยขออนุญาตคุณครูออกมาเรียนเองที่บ้านผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งมันมีประโยชน์มากกว่าตรงที่ว่าเราไม่ต้องพักเราอยากพักตอนไหน ก็ตามใจเราเนาะไม่ต้องเป็นไปตามระบบ นั่นจึงทำให้เราสามารถที่จะเรียนได้เร็วขึ้น แล้วก็ขอไปสอบลัดโมดูลได้ แล้วเราก็จบเร็วกว่าที่โรงเรียนกำหนดไว้นะภายใน 1 ปีครึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราเลือกเรียนได้นะ เราสามารถเลือกตามความสะดวกของเราเลยว่าจะเป็นกะไหน เราสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บของทางการนะที่ชื่อว่า Dansk Opprøve DK หรือเดี๋ยวเขียนไว้ให้นะ Dansk Opprøve DK อันนี้ข้อมูลนี้ได้มาจากเว็บไซต์ของทางการเดนมาร์กที่ชื่อว่า Styrelsen for International Rekruttering og Integration.